ท่านมีนโยบายในการผลักดันเชียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกอย่างไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นนโยบายเลยฮะ ผมไม่ได้เอาเมืองมรดกโลก เพราะโจทย์ของผมคือเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในบรรทัดแรกของหน้านโยบายเนี่ย จะเขียนว่าศาสนาประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญา ต้องให้เป็นวิถีชีวิตเมือง นะครับเพื่อให้เกิดการบริโภคและนำมาซึ่งความมั่งคั่งของคนเมือง ต่อเนื่องจะนำมาซึ่งความยั่งยืนของเมืองเชียงใหม่ เราไม่สามารถเอากรอบเอากฎอะไรมาครอบคนได้ ถ้าคนนั้นน่ะยังไม่มีองค์ความรู้ยังไม่มีความภาคภูมิใจในตัวตนที่เขาเป็น เราต้องทำให้คนเชียงใหม่มีความภาคภูมิใจในตัวตนที่เขาเป็นก่อน ตรงนั้นน่ะสำคัญเขาจะภาคภูมิใจได้ยังไง เมื่อสิ่งที่เขายึดสิ่งที่ถือสิ่งเขาเป็นน่ะมันหากินได้ เมื่อเขาหากินกับสิ่งที่เขาเป็นได้แล้วเนี่ยเขาจะมีความมั่งมีเขาจะมีสุขเขาจะไม่ย้ายถิ่นฐานเขาจะยึดถือยึดปฏิบัติแล้วก็สืบเนื่องลูกหลานต่อไป คราวนี้ สิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้เนี่ยก็คือการที่จะขับเคลื่อนให้เมืองเชียงใหม่ไม่ได้เป็น World Heritage เป็น World Cultural Heritage เราไปบอกว่าเฉพาะกำแพงเมืองเป็น World Heritage ท่านทราบหรือไม่ว่าการที่เป็น Heritage นะมีกฎบังคับห้ามนู่นห้ามนี่เต็มไปหมดเลย เชียงใหม่มันเกินที่จะห้ามแล้ว แต่การที่จะเป็น World Cultural Heritage หรือว่าเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมเนี่ยสามารถครอบคลุมทั้งเทศบาลนครเชียงใหม่ สามารถที่จะครอบคลุมไปทั้งบริวารใกล้เคียงและทั้งจังหวัดเชียงใหม่ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทั้งจังหวัดเชียงใหม่ ในส่วนของกายภาพเมืองเนี่ย สถาปนิกผังเมืองเป็นส่วนหนึ่งที่จะกำหนดทิศทางของการพัฒนาเมืองให้เกิดสถาปัตยกรรมและเกิดความงามสง่าความงดงามของเมืองควบคู่ไป เทศบาลนครเชียงใหม่เป็นส่วนอย่างยิ่งในการที่จะรับและตอบสนองกับแนวทางขับเคลื่อนบ้านเมืองให้เป็นเป็นทิศทางที่งดงามสง่างามและยั่งยืน หน่วยงานอื่นที่นอกเหนือการควบคุมของเทศบาลนครเชียงใหม่ เช่นกรมศิลปากร เช่นวัดวาอารามขึ้นอยู่กระทรวงวัฒนธรรม กรมศาสนา ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาบูรณาการร่วมกันกับเทศบาลนครเชียงใหม่ ผมเองเนี่ยมีโอกาสไปอัดคลิปวิดีโอที่วัดหนึ่ง ขออนุญาตนะครับที่ไม่เอ่ยชื่อ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าเศียรพระเนี่ยไปทาเป็นสีน้ำเงิน ผมเห็นแล้วผมอดไม่ได้ผมต้องเดินไปหาเจ้าอาวาส บอกว่าไปทำสีท่านอย่างนั้นได้ยังไง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นด้วยการรู้และไม่รู้ การเข้าใจและไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นกระบวนการเราจะปล่อยให้แต่ละที่แต่ละทางขับเคลื่อนไปเองไม่ได้ เทศบาลนครเชียงใหม่ สถาปนิกล้านนา สถาปนิกต่างๆ ผมเองนำเสนออยู่ในนโยบายอยู่แล้ว ว่าจะต้องมีสภาพลเมืองมาช่วยกันกำกับดูแล การกำกับดูแลเนี่ยมันไม่ได้มาซึ่งท่านมาชี้สั่ง แต่มันได้ผลพวงจากการที่ท่านจะมีการมีส่วนร่วมและไปทำความเข้าใจกับวัดวาอารามประชาชนที่เกี่ยวข้อง มันทำให้เกิดการกระบวนการมีส่วนร่วมมันง่ายขึ้น และชัดเจนขึ้นและมีพลานุภาพขึ้น หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาขับเคลื่อน
ครับ
เพื่อรักษาทั้งวัฒนธรรมประเพณี ทั้งในเชิงกายภาพ
ครับ
ให้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน นำมาซึ่งการอยู่ในถิ่น การมั่งคั่งของคนเชียงใหม่ และเป้าหมายสำคัญที่สุดคือความยั่งยืนของเมืองเชียงใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ